ช่อง NailName เปิดระบบสมาชิกแล้วนะ ทุกคนสามารถสมัครเข้าเป็นสมาชิกของช่องเนมได้ง่ายๆ โดยเข้าหน้า Channel และกดปุ่มจอย จากนั้นก็เลือกได้เลยว่าจะสมัครสมาชิกระดับไหน จากนั้นก็กดชำระเงินได้เลย ราคาสมาชิกเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ในอนาคตเนี่ยจะมีไลฟ์มาให้เราได้นั่งคุยกันด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่ช่วยมา support กันนะฮะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag Ep ที่ สามร้อยแปดสิบสาม ค่ะ คลิปของเราในวันนี้เป็นข่าวเล็กๆ ที่ไม่ได้ติด Hashtag อะไรในทวิตนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับวงการ trekking หรือว่าวงการเดินเขานั่นเองค่ะ เป็นเรื่องราวของการเสียชีวิตของสองนักปีนเขาหญิงที่ประเทศเนปาลเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา และสาเหตุที่ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ก็เพราะว่าหลายๆ คนในวงการ trekking เนี่ยลงมาให้ความเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี้ยเกิดจากความไม่พร้อมของผู้จัดทริป ซึ่งผู้จัดทริปคนดังกล่าวเนี่ยก็เป็น brand ambassador ของอุปกรณ์ปีนเขายี่ห้อหนึ่งในไทยด้วย แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็ไปฟังทั้งหมดได้ในคลิปสองนักปีนเขาเสียชีวิตที่เนปาลค่ะ เรื่องราวมันเริ่มจาก brand ambassador ของอุปกรณ์ปีนเขายี่ห้อหนึ่งในไทยได้จัดทริปสำรวจขึ้นนะคะ โดยมีการโพสต์ตามหาผู้เข้าร่วมทริปบอกว่าเปิดทริปสำรวจเมโสกันโตราพาส ทะเลสาบทิริโช รับสมาชิก ห้าถึงเจ็ด คนต้องกินง่ายนอนง่าย นอนเต็นท์สองคืน รับเฉพาะคนเคยผ่านระดับ สี่พัน เมตรมาก่อนเท่านั้น เอาจริงๆในโพสต์เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าทริปนี้หรือว่า route เนี้ยมีความอันตราย advance หรือพิสดารแต่อย่างใดค่ะ เพียงแต่ว่ามันมีคำว่าทริปสำรวจ ซึ่งคำว่าทริปสำรวจเนี่ยแปลว่าคนจัดทริปเองก็ไม่เคยไปมาก่อนนะคะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะจัดทริปเป็นเชิงพาณิชย์ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกค่ะ เหมือนประมาณว่าตัวเองไม่เคยไปมาก่อน แต่เลือกที่จะขายทริปอะแต่อาจจะด้วยความน่าสนใจของชื่อทริป อาจจะด้วยคนจัดเป็น brand ambassador ของผลิตภัณฑ์ปีนเขายี่ห้อดัง เป็นนักปีนเขาที่มีชื่อเสียงที่มีคนติดตามในเพจเกือบหมื่น ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ค่ะ มันทำให้ทริปนี้มีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ได้สมาชิกทั้งหมดรวมคนคนจัดทริปด้วยแล้วเนี่ย สิบสอง คนค่ะ ในทริปนี้รวมแล้วมีทั้งหมด ยี่สิบสอง คนนะคะ เป็นนักปีนเขา สิบสอง คน ไกด์สองคน ลูกหาบอีก แปด คน จุดนี้มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือไกด์ที่ทางผู้จัดทริปจ้างมาเนี่ยไม่ได้มาจากบริษัทนะคะ เพราะหลายๆบริษัทในเนปาลน่ะคิดราคาแพงเนื่องจากเส้นทางเนี้ยต้องใช้ทีมงานมากกว่าเส้นทางปกติ แล้วก็เป็นเส้นทางที่คนปกติไม่ค่อยคุ้นเคยกัน ดังนั้นทางผู้จัดก็เลยให้ไกด์ปีนเขาของเนปาลที่รู้จักส่วนตัวเป็นคนจัดทริปแทนนะคะ เมื่อไปถึงที่ภูเขาเนี่ยผู้จัดทริปก็ให้ทุกคนนั่งรถจากความสูง เก้าร้อย เมตร ไปที่ระดับ สี่พันสองร้อย เมตร ภายในเวลาแค่วันเดียว ซึ่งการขึ้นที่สูงอย่างรวดเร็วแบบนี้มันทำให้เกิดอาการ altitude sickness หรืออาการป่วยที่เกิดจากร่างกายเนี่ยไม่สามารถปรับสภาพให้พร้อมรับกับสภาวะที่มีออกซิเจนต่ำได้นะคะ เนื่องจากเวลาเราขึ้นไปภูเขาสูงๆอ่ะอากาศมันจะยิ่งเบาบางเนาะทำให้เกิดอาการต่างๆตามมาค่ะ เช่นปวดศีรษะนอนไม่หลับเหนื่อยง่าย ซึ่งอาการนี้จะรุนแรงมากน้อยก็แล้วแต่คนแล้วก็อาจทำให้เสียชีวิตได้นะคะ โดยปกติหากมีการขึ้นที่สูงขนาดนี้มันจะมีการให้นอนค้างอยู่ที่ระดับความสูงนั้นๆก่อน สอง วัน เพื่อให้เม็ดเลือดหรือว่า ร่างกายเนี่ยมีการปรับตัวก่อนว่าเออต่อจากนี้จะมีออกซิเจนน้อยลงนะแต่ว่าทริปนี้ไม่ได้มีการให้เวลาในการปรับตัวก่อนนะคะก็คือเขาไปถึงแล้วเขาก็เดินเลยอะเส้นทางที่จะพิชิตเขาลูกนี้ได้มีสองเส้นค่ะเส้นแรกใช้เวลาสิบชั่วโมงเส้นที่สองใช้เวลาสิบหกชั่วโมงซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปนิยมใช้เส้นทางสิบหกชั่วโมงนะคะเพราะว่าเป็นเส้นทางที่ง่ายกว่าไม่โหดจนเกินไปแต่ว่าทริปเนี้ยทางผู้จัดทริปเลือกใช้เส้นทางสิบชั่วโมงค่ะซึ่งมันเป็นทริปที่หลายคนบอกว่าค่อนข้างยากโหดหินแล้วก็มันไม่ใช่การ trekking ธรรมดาแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง advance ซึ่งเขาไม่ได้ระบุไว้ในโฆษณาตอนแรกว่าทริปนี้มันจะ advance ขนาดนี้นะในการเดินทางวันแรกค่ะต้องเดินทางจาก base camp ขึ้นไปยังทะเลสาบนะคะปกติเนี่ยจะใช้เวลาแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงแต่ทริปเนี่ยใช้เวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมงโดยมีสมาชิกสามคนอยู่ในสภาพที่ไม่สู้ดีนักถูกหามเข้ามาในที่พักนะคะทำให้วันแรกมีสมาชิกหนึ่งคนถอนตัวเพราะมั่นใจว่าตัวเองไม่สามารถเดินทางไปต่อจนจบ route ได้แน่นอนต่อมาวันที่สองค่ะเขาต้องขึ้นไปยัง high camp ที่ความสูง ห้าพันสองร้อย เมตรความจริงแล้วอ่ะพอสอบถามจากนักเดินเขาที่เคยผ่านเส้นทางนี้มาก่อนเขาบอกว่ามันต้องใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้าชั่วโมงนะคะดังนั้นในความจริงเนี่ยควรจะออกตั้งแต่ตีห้าเพื่อให้กลับถึงแคมป์ไม่ดึกมากจนเกินไปแต่ทริปเนี้ยเขาออกเดินทางกันประมาณ แปดโมงครึ่งถึงเก้าโมงค่ะมันก็เลยทำให้การเดินทางไปถึง high camp เนี่ยดึกมากและยิ่งดึกอากาศก็ยิ่งหนาวค่ะหลังกินอาหารเที่ยงทุกคนในทริปยังทานอาหารด้วยกันอยู่แต่ตอนตกเย็นแยกออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกมีหกคนกลุ่มที่สองมีห้าคนหลายคนยิ่งเดินยิ่งหมดแรงยิ่งเดินยิ่งช้าลงเพราะเดินตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นเวลารวมแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าชั่วโมงหลายคนเนี่ยใช้เวลาถึงสิบแปดชั่วโมงนะคะซึ่งการ trekking โดยทั่วไปแล้วในเลเวลของการ trekking แบบธรรมดามันไม่ควรจะต้องเดินติดต่อกันเกินสิบชั่วโมงอะทุกคนการเดิน สิบห้าถึงสิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเป็นอะไรที่ advance มากมันไม่เหมาะสำหรับทริปเชิงพาณิชย์แล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องใช้ skill เยอะอะต้องใช้ความชำนาญสูงต้องใช้ความอึดต้องใช้หลายๆอย่างก็เลยทำให้จริงๆแล้วทริปเนี้ยยากกว่า trekking ทั่วไปธรรมดามากนะคะเหตุการณ์หลังจากที่ทริปแยกเป็นห้าคนแล้วก็หกคนเนี่ยค่อนข้างจะคลุมเครือนะแต่เหมือนจะสรุปมาได้ว่าทริปนี้น่าจะไปไม่รอดคนจัดทริปกับไกด์หนึ่งคนก็เลยอาสาลงไปที่แคมป์ก่อนเพื่อตามคนมาช่วยลูกหาบในทริปหกคนทิ้งสัมภาระหนีไปแล้วก็มีหนึ่งคนที่เป็นนักปีนเขาเสียชีวิตระหว่างเดินทางข้าม pass ค่ะกลุ่มที่เดินไหวต้องสไลด์ตัวโหนเชือกลงเขามาที่สูงเป็นกิโลกิโลมีเชือกเปล่าแค่เส้นเดียวกับถุงมือไม่มี safety ใดๆเลยเพื่อที่จะลงมาที่แคมป์ส่วนกลุ่มที่เดินไม่ไหวเนี่ยถูกทิ้งให้รออยู่บนสันเขาอยู่กันลำพังโดยไม่มีไกด์อยู่ด้วยประมาณสิบสี่ชั่วโมงต้องนั่งอยู่กับหิมะไม่มีจุดพักไม่มีเต็นท์ไม่มีน้ำไม่มีอาหารก็คือไม่มีอะไรเลยนั่งอยู่กลางกองหิมะอย่างเดียวเลยรอจนถึงช่วงสายค่ะถึงมีคนไปพากลุ่มนี้ลงมาจากแคมป์นะคะหลังจากนั้นก็มีนักปีนเขาคนหนึ่งในกลุ่มถูกหามเข้ามาค่ะมีอาการบาดเจ็บนอนเพ้อเป็นชั่วโมงก่อนจะเสียชีวิตคนในเต็นท์เนี่ยพยายามช่วยกัน พี ซี อาร์ แต่ว่าไม่สำเร็จตามข่าวบอกว่าไม่ได้มีการเรียกฮอช่วยเหลือในทันทีเพราะมัวแต่ต่อรองกับบริษัทประกันจนสุดท้ายต้องเรียกฮอจากที่ใกล้ๆมารับถึงได้ขึ้นฮอตอนบ่ายโมงแต่รักษาไม่ทันก็เลยเสียชีวิตและผู้จัดทริปนี้ไม่ได้มีการเก็บเอกสารประกันชีวิตของผู้ร่วมทริปไว้นะ สุดท้ายค่ะ ผู้ร่วมทริปทุกคนมีอาการบาดเจ็บอย่างหนักจากอาการ frostbite หรือว่าน้ำแข็งกัดนั่นเอง ซึ่งอาการน้ำแข็งกัดเนี่ยมันสามารถนำไปสู่ความพิการถาวรปลายมือปลายเท้าอะไรอย่างนี้ได้เนาะบางคนกลับจากทริปยังต้อง admit อยู่ที่โรงพยาบาลที่เนปาลต้องพันมือพันเท้าโดยไม่รู้ว่าจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้อีกหรือเปล่านะสำหรับผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ คาดว่าน่าจะเสียชีวิตจากอาการ hypothermia หรืออาการตัวเย็นฉับพลันค่ะ มันคือสภาวะที่ร่างกายสูญเสียความร้อนอย่างรวดเร็วจนมีอุณหภูมิต่ำซึ่งส่งผลต่อระบบการทำงานต่างๆในร่างกายหากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็จะทำให้ระบบหัวใจระบบทางเดินหายใจล้มเหลวนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาจะพบอาการมึนงงอย่างรุนแรงสติสัมปชัญญะลดลงเพ้อชีพจรต่ำหายใจอ่อนหายใจตื้นหายใจช้ามีภาวะโคม่าและเสียชีวิตในที่สุดค่ะซึ่งอาการ hypothermia เนี่ยก็เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของนักปีนเขาหรือว่านักเดินป่านะหลังจบทริปค่ะผู้จัดทริปไม่ได้มีการออกมาแถลงเหตุการณ์ใดๆเลยสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้มีการแถลงขอโทษไม่ได้มีการแสดงแสดงความเสียใจก็คือไม่มีอะไรเลยอะแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ในกลุ่มนักปีนเขาเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วอะที่คุณจัดทริป trekking หนึ่งทริปแล้วมีคนเสียชีวิตถึงสองคนแล้วมันไม่ใช่การเสียชีวิตจากเหตุสุดวิสัยอย่างเช่นหิมะถล่มสภาพอากาศไม่เป็นใจแต่ดูเหมือนจะเป็นการเสียชีวิตจากความไม่พร้อมหลายๆอย่างในทริปนะคะก็เลยมีการตั้งคำถามหลายอย่างอย่างเช่นผู้จัดทริปเนี่ยมีใบอนุญาตในการจัดทริปหรือเปล่าเส้นทางที่ใช้เป็นเส้นทางที่อันตรายผู้จัดทริปดูแลผู้ร่วมทริปไม่ดีพาไปเส้นทางที่โหดเกินเสบียงไม่พอไม่มีจุดพักทิ้งให้อยู่ในอากาศติดลบนานกว่าสิบชั่วโมงแถมข้างบนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ต้องใช้โทรศัพท์ดาวเทียมแต่ในกลุ่มนี้ดูเหมือนจะไม่ได้เอาไปด้วยไม่มีแผนสำรองฉุกเฉินการจัดการเรื่อง safety แย่มากปล่อยให้ลูกทริปต้องไต่เขาโดยมีเชือกแค่หนึ่งเส้นขาดการประเมินสภาพความพร้อมความเร็วในการเดินของผู้ร่วมทริปการที่หลังเหตุการณ์ไม่มีการออกมาแถลงใดๆเลยไม่มีการขอโทษใดๆไม่แสดงความรับผิดชอบไม่มีการชี้แจงว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งที่การที่นักปีนเขาถูกทิ้งให้อยู่กลางหิมะเช่นนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นได้ใน commercial trip เลยและยิ่งในเคสเนี้ยผู้นำทริปเนี่ยเป็น brand ambassador แล้วก็เป็นคนที่หลายๆคนรู้จักกันดีในวงการปีนเขาเขาก็น่าจะออกมาแสดงความรับผิดชอบออกมาชี้แจงอะไรอย่างรวดเร็วมากกว่านี้ผู้จัดทริปเลือกทัวร์ท้องถิ่นที่ไม่มีความสามารถเพียงพอมาใช้ในการจัดทริปหรือไม่รวมถึงมีจำนวนทีมงานไม่เพียงพอในการดูแลสมาชิกด้วยคือในความจริงเขาบอกกันว่ามันควรจะเป็น leader หนึ่งคนดูแลลูกทริปสองคนค่ะในกรณีที่เป็นทริปปีน trekking ขนาดเนี้ยผู้จัดทริปจะรับผิดชอบอย่างไรกรณีที่มีคนสูญเสียชีวิตหลายคนอาจต้องเสียนิ้วมือหรือนิ้วเท้าสุดท้ายคือแบรนด์ปีนเขาเจ้าดังเลือกคนแบบนี้มาเป็น brand ambassador ได้อย่างไรนะแต่ถึงแม้จะมีคำถามมากมายโผล่ขึ้นมาในโซเชียลมีเดียในกลุ่มนักปีนเขาค่ะแต่ว่าทางผู้จัดทริปก็ยังไม่ได้มีการออกมาแถลงอะไรมีแค่บอกว่าประสานงานอยู่ต้องพาเพื่อนกลับบ้านยังไม่สะดวกจะเล่ารายละเอียดวันนี้ยังไม่ได้มีการเริ่มชันสูตรอย่าอ่านข่าวจาก Google แล้วมโนไปเองรอเราแถลงจบนะและสุดท้ายค่ะหลังเวลาผ่านไปเดือนกว่าในที่สุดทางผู้จัดทริปก็ได้มีการออกมาแถลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่า ขออภัยในความล่าช้าของการออกมาแถลงขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการสูญเสียในครั้งนี้ เป็นการสูญเสียที่ไม่อาจคาดเดาและไม่มีใครอยากให้เกิด เหตุการณ์ในครั้งนี้จะเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันเลือนหายไปจากจิตใจเราได้เลยรายละเอียดทุกอย่างที่เกี่ยวข้องตนได้ชี้แจงกับครอบครัวผู้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว ณ ตอนนี้เชื่อว่าผู้ร่วมทริปทุกท่านมีความเสียใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน จึงขอความกรุณาให้ผู้ร่วมทริปทุกท่านได้มีเวลาเยียวยาความรู้สึกต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองไปสู่ภพภูมิที่ดีและขอน้อมรับทุกความรู้สึกของทุกท่านในครั้งนี้ด้วย และถึงแม้ว่าสุดท้ายทางผู้จัดทริปจะออกมาแถลงชี้แจงแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นที่พอใจเท่าไหร่สำหรับกลุ่มนักปีนเขา เพราะหลายคนมองว่าการออกมาแถลงการครั้งนี้คือช้ามาก ช้าไม่ไหว ไม่ได้มีการโทษตัวเองเลยว่ามันเกิดจากความสะเพร่าเกิดจากความผิดพลาดที่ตัวเองเตรียมไม่พร้อม มีแต่การโทษนู่นโทษนี่ที่ไม่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่ได้มีการแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยนะ มีความเห็นบางส่วนค่ะมองว่าการที่เขาใช้คำว่าทริปสำรวจตั้งแต่แรกอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าทริปนี้เป็นทริปร่วมสำรวจ เขาต้องมีการให้เซ็นเอกสารยินยอมรับความเสี่ยงอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องที่เหล่านักปีนเขายอมรับความเสี่ยงกันเองไม่ใช่หรอ แต่ก็มีหลายเสียงบอกว่าเรื่องนี้มันจะยอมรับได้นะ การมีผู้เสียชีวิตเนี่ย ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นการเสียชีวิตจากเหตุสุดวิสัยจริงๆ ไม่ใช่เกิดจากความประมาทแบบนี้อ๋อมันมีอีกโพสต์หนึ่งที่มาจากนักปีนเขาคนที่เขาลงเขามาวันแรกอะค่ะ คนที่เขารู้สึกตัวว่าไปต่อไม่ไหวอะเขามีการออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน part ของตัวเองนะคะ แต่เขาก็บอกว่าผู้จัดทริปอะมีความพยายามในการดูแลลูกทริปทุกคนเป็นอย่างดีนะ ไกด์ท้องถิ่นที่ร่วมทริปด้วยก็น่ารัก ส่วนลูกหาบทุกคนก็ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีพอไหมสำหรับการเป็นผู้นำทริปอะนะ สุดท้ายค่ะเขาบอกว่ามีโทรศัพท์ดาวเทียมด้วยนะ แต่ว่าโทรแล้วไม่มีสัญญาณนะ และนี่ก็คือเรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุนักปีนเขาเสียชีวิตสองคนที่เนปาลค่ะ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างคะ สุดท้ายเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้ด้วยนะ และเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปการสรุปข่าวสรุปดราม่าแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในแฮชแท็กหน้าค่ะ บ๊ายบาย